แกล้งแกล้งแกล้งทำหาไม่เจอเหรอเนียนเหรอ
อ่าเดี๋ยว
เนียนเหรอเราอ่ะ
เดินเดินไปถูกทางเลยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมแอบอยู่ในพุ่มเนี้ยอ่ะถ้ามึงเจออีกก็ไม่รู้จะว่าไงละอันเนี้ย
อ่า
ผมผมว่าผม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 ว่าผมน่าจะตายแล้วแอดลาก่อน
แกล้งทำหาไม่เจอ
<laughs>
<laughs>
ไม่ถึงแม้มันจะแกล้งหาไม่เจอแต่ไอ้มันไม่รู้ว่าพฤติกรรมแบบเนี้ยคือมันเห็นตัวแล้วแหละดูก็รู้ เห็นมันเห็นพฤติกรรมแบบเนี้ย
เห็นออกเขียวๆอ่ะ
เปลี่ยนเปลี่ยนรูปแบบการเดินกระทันหันเนี่ยคือมันเห็นแล้วแหละดูก็รู้
ไอ้ฟ็อกไอ้ฟ็อก นี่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 
นี่นี่วิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ว
วิ่งตรงมาเลย
นี่นี่นี่
วิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ว
ไม่น่าเห็นไม่น่าเห็นบอกอย่างนี้ไม่น่าเห็นอยู่ไหม
โอ้
เป็นไป
แอด
ก็ไม่น่าเห็น
ไม่ได้มันจะเห็นยังไงเรายังไม่กล้าไปเลยจะมีดูระเบิด
ไม่อยู่
ใครโยนระเบิด
เสียงจากไหนเนี่ย
ไปแล้ว เอาแล้วมันมันมันจะโอ้ยนี่แน่นอนนี่
อ้อมแล้วอ้อมแล้วอ้อมแล้ว
ไอ้ไอเนี่ยไอเนี่ยแน่นอนเนี่ยดูดูดูมันจ้อง โอ้ยตัวปี้มันอะไร
ถอยถอยหลังถอยคานถอยหลังคานถอยหลัง
เฮ้ยมัน
เอาแล้วประชิดแล้ว
โอ้ชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์
ทำไมน้องไม่เห็นทำไมน้องไม่เห็น
<laughs> อันไหน
เนี่ยเอ้ยโปนเป็นงี้ติโอ้โห โอ้โห
แกล้งหาเลยนะ
เนี่ยเนี่ยผมแอบอยู่ในพุ่มเนี่ยถ้ามึง
อยู่เฉยอยู่เฉย อยู่เฉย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 อย่าคาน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 
อะไร ไม่ไม่คันละครับไม่คันละไม่คันละไม่คันละ
โอ้โหเดินมาตรงๆ
เอาละไม่รอละ
ไอ้เหี้ย
นั่นไง
เรียบร้อยชัดเจน
โอ้ชัวร์
สองคนเหรอ
เออ
กี่คนเนี่ย
คนเดียวพี่
คิดคิดไม่ใช่ทั้ง
เอ้ย
มันมาสองมันมาสอง
ตี้เหรอคิดว่า
มาสอง
เออ
ไม่ใช่มันโปรกี่คนเนาะ
ไม่รู้